เปาเขาบอกว่าไอ้ป้อนมันไปอยู่กับป้ามันว่างั้นน่ะ
ก็มันเพื่อนมันรุ่นเดียวกับไอ้ป้อนน่ะ
อืม ถามหาอยู่
เหนียวหนูเห็นมันตัวแค่เนี้ย
อืม
น้องให้น้องถามนะ แล้วหนูก็ไปทำงานที่ว่าไปพัทยาไปนู่นไปนี่หนูก็กลับมาเพิ่งมาเห็นหน้ามันเอ๊ะตรงนั้นอ่ะ
อืม
ฮะ เป็นน้อยมีแค่นั้นเหรอ เอาไปกองนู้นกองไหนอะ ใครลงกองนู้นอะ กองนู้นใครลง
นี่สิตรงนี้ควัน เอองั้นน่ะ ควันมันพัดไปนั่น
โอ้เอ็มร้อยไม่เย็นเลยวะ
ยังไม่ได้เสียบตู้เลย
โอ้ทำไมไม่เสียบเล่า
อากาศมันเย็น
อากาศมันเย็นแล้วมันเกี่ยวกับของในตู้เย็นไหม มีหน้าที่เสียบก็ต้องเสียบไม่ใช่มาอากาศเย็นแล้วไม่เสียบมันไม่ใช่ อากาศวันนี้ก็คืออากาศไปสิ ไอ้พวกนี้มันก็ต้องให้เย็นๆถึงจะน่ากิน จะมาเย็นตามอากาศ รู้ไหม หาไม่เจออีก นี่น้ำหนูไหมเนี่ยใต้เนี้ยป้าจ้า อยู่คนเดียวเลย
มันมีกี่อันละ
อันเดียว อันนี้อยู่ในตู้เย็น อันนี้อันเมื่อวาน
มันก็คงไม่ใช่ละมั้ง มันไม่มีของใครอ่ะ
ปล่อยพ่อไว้อย่างนั้นแหละ พ่อไว้เขาอยู่คนเดียวแหละ มันมีไข่ต้มด้วย
มีนะนั่นกำมังยังเหลือลูก ใส่ซีอิ๊วดำด้วยเนาะ
หนูก็ว่าของหนูเนี่ยนะน้ำอ่ะเพราะว่าหนูเปิดใส่
ใช่
แก้วแล้วก็เสียบ
ชอบดำๆหอมซีอิ๊ว
ก็อยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ ไม่มั่นใจเลย
ข้าวผัดสูตรโบราณนะเนี่ยซีอิ๊วดำๆเนี่ย ก่อนพ่อแม่ก็ผัดให้ลูกให้หลานกินอย่างนี้แหละ
<laughs>
ใส่ซีอิ๊วดำเข้าไว้
หอมหน่อย
เนี่ยนะ
ผัดให้มันแห้งๆมันจะได้กลมกล่อม
เอาก้นกระทะด้วยนะ
นั่น เห็นไหมน้องออยยังเสียดายก้นกระทะอยู่นะเนี่ย
อร่อย น้ำไม่ร้อนนะ
น้ำเย็นน้ำ อ๋อน้ำอัดลมเหรอ
ไม่ร้อง อร่อยเปล่า เสื้อนี่เคยมันเสื้อที่ขายแล้วป่ะ
รู้ไหมอาจารย์เขาคนจี้มาถ้าเขาผัดให้เขานะเขาให้ใส่ซีอิ๊วอย่างเงี้ย
ใส่รอบเดียว มันเจ็บเจ็บเจ็บมันก็สนุกเอา
แล้วก็ให้คั่วไม่ไหม้อย่างเงี้ย
นั่นแหละ ใช่
เขาบอกว่ามันหอม เปียกมัน โอเค
ถ้าไปนะเอ้าหมามันไปนอนกลมขนาดนั้นนะลูก หนาวเหรอ หมาหนาวเหรอลูก ไม่ใส่เสื้อให้หมาเลย
โชว์ตูดกระทะหน่อยผัดกะเพราก็ชอบให้ใส่ดำ
ไม่ได้ใส่เสื้อให้หมาเลยวะ แม่เอาเสื้อมาใส่ให้หมา
ๆเสื้อไม่มีแล้ว
ไม่ได้แล้ว
แม่เห็นไอ้นั่นมันใส่อยู่อะ
เออ
หมาไอ้ต้นอะ
เสื้อเราอะ
เสื้อเพลงอะ
พูดได้แล้วปลอกคอมันก็เอาไปใส่ มึงเคยซื้ออะไรให้หมามันเองมั้งไหมชีวิตเนี่ย ปลอกคอหนูเนี่ยกระดิ่งก็หายมาใส่มา ค่อยไปหาซื้อเสื้อมันใหม่ เสื้อกระแพงกว่าเสื้อกูเสื้อมึงอะ เดี๋ยวก็ร้อนแล้วมั้งไม่ต้องซื้อแล้วมั้ง
ผมมันเยอะมันไม่หนาว
เดี๋ยวเอาเสื้อกูเดี๋ยวเอาเสื้อกูพันให้ใส่ ยางมัดจุก ไม่หนาวอะไรนอนขดสั่นยึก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 อยู่
เนี่ย อันนี้พริกไทยเหรอ
พริกไทย
อ้าว
ไม่ โรยพริกไทย ดูน้ำมือชาๆมันจับจานร่วงแตก
เมื่อวานทนหนาวไม่ไหวอะ4 โมงก็จะปิดร้านเลยอะ โอ้โหลมมันแรง